สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับวิดีโอพลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองของส่วนผสมนะครับ เพื่อให้เป็นเคล็ดลับให้คุณเลือกแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับผิวตัวเอง เพราะ ingredients never lie ถ้าใครยังไม่กด subscribe ก็ช่วยกดก่อนนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มีหลายคนอยากให้อิงรีวิวส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ของ Laneige ว่ามันมีความดีไม่ดียังไงจากมุมมองของส่วนผสมนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเริ่มจากการรีวิวผลิตภัณฑ์ line ที่อิงคิดว่าน่าจะดังที่สุดของ Laneige นั่นก็คือ line Water Sleeping Mask ของเขา ถ้าพร้อมแล้วเรามาพลิกหลังกล่องดู ingredient list กันเลยครับ ตัวแรกนะครับก็เป็น product ที่อิงคิดว่าเป็นตัวแจ้งเกิดของแบรนด์ Laneige เลย นั่นก็คือตัวนี้เลย Water Sleeping Mask สีฟ้านะครับ เป็นมาสที่เขาบอกให้ใช้ก่อนนอนเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ งั้นเรามาเริ่มจากสิ่งที่อิงชอบก่อนเลยแล้วกัน อย่างแรกที่ชอบนะครับก็คือ ingredient ที่ สาม glycerin แล้วก็ ingredient ที่ เจ็ด sodium hyaluronate นั่นก็คือ hyaluronic acid นะครับ ทั้ง สอง ตัวเนี่ยอยู่ในกลุ่ม humectant เป็นกลุ่มที่สามารถดึงน้ำในอากาศเพื่อที่จะเข้ามาในผิวเราแล้วเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ และส่วนผสมที่ สาม กับ ห้า ก็คือ siloxane หรือว่าซิลิโคนตัวดีนะครับ ซิลิโคนในผลิตภัณฑ์ skincare เนี่ยมีความสามารถทำให้เนื้อสัมผัสมันนุ่มลื่น แล้วก็รู้สึกดีบนผิวนะครับ ตัวซิลิโคนเนี่ยมันจะไม่ซึมเข้าผิวเรา มันจะเป็นเหมือนอีก layer หนึ่งบนผิว ปกป้องไม่ให้ส่วนผสมอื่น ๆ ในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันระเหยออกจากหน้าเรานะครับ เหมือนถ้าเรานึกถึงถุงชาเนี่ย ตอนที่เราเทน้ำร้อนลงไป ส่วนผสมต่างๆ ที่มันเป็น antioxidant หรือว่าเป็นสมุนไพรธรรมชาติเนี่ย มันก็จะซึมเข้าไปในน้ำนะครับ แต่ว่าตัวถุงเองเนี่ยมันจะไม่ละลายไปกับน้ำ เช่นเดียวกันนะครับซิลิโคนมันจะไม่ซึมเข้าผิวเรา แต่ว่ามันจะอยู่ด้านนอกนะครับ ระหว่างที่ส่วนผสมอื่นๆเนี่ยมันซึมเข้าผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยไม่ให้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันระเหยออกจากหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยแนะนำให้ใช้ตัวนี้เป็น step สุดท้ายใน routine เพราะว่ามันจะได้ล็อกสรรพคุณดีๆของ moisturizer หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราใช้ก่อนหน้าตัวนี้นะครับให้มันล็อกอยู่ในผิวเราตอนเรานอนครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็มีงานวิจัยออกมากลุ่มหนึ่งที่บอกว่าซิลิโคนเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดการอุดตันในผิวได้หรือเปล่า หลาย ๆ แบรนด์เลยเลือกที่จะไม่ใช้ซิลิโคนหรือว่าเลือกใช้ตัวอื่นที่มันมีความสามารถคล้าย ๆ กับซิลิโคนนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงคิดว่าซิลิโคนมันไม่ได้อันตรายอย่างที่หลายคนคิดนะครับ แล้วก็โอกาสที่มันจะเกิดการอุดตันได้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยอยู่ แต่ว่าถ้าเรากลับมาดู ingredient list ของตัวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีซิลิโคนทั้งหมด ห้า ตัวเนาะ ซึ่งหลาย ๆ ตัวมันก็อยู่บนบนของ ingredient list แสดงว่าใส่ค่อนข้างเยอะนะครับ อิงก็เลยมีความกลัวอยู่นิดนึง เพราะว่างานวิจัยเนี่ยมันก็ยังมีความโต้เถียงกันอยู่ใน subject นี้สำหรับคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็อาจจะระวังเป็นพิเศษนิดนึงละกันนะครับ และสิ่งที่ไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับ Sleeping Mask ตัวนี้นั่นก็คือน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ เอฟ ดี เอ หรือว่ากระทรวงสาธารณสุข สาธารณสุข เอฟ ดี เอ หรือว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ระบุว่าเครื่องสำอางหรือว่าแบรนด์ skincare เนี่ยสามารถใช้คำว่า fragrance แค่คำเดียวใน ingredient list เพื่อที่จะแทนที่น้ำหอมทั้งหมดที่ใส่ลงไปใน product นะครับ โดยคำว่า fragrance คำนี้คำเดียวเนี่ยมันอาจจะมีส่วนผสมน้ำหอมทั้งหมดเป็นหลายพันตัวซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ แล้วทุกตัวมันก็มีความเสี่ยงทำให้เกิดการระคายเคืองหรือว่าการแพ้ได้บนผิวหนังของเรา เพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วเนี่ย เพราะว่าอิงมีผิวแพ้ง่ายมากๆเนี่ยอิงก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ ใช้น้ำหอมแล้วก็ใช้คำว่า fragrance นะครับ และทาง Laneige เนี่ยก็มี mask อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น lavender sleeping mask ส่วนผสมมันเนี่ยค่อนข้างคล้ายกับตัวนี้มากๆนะครับ แต่ว่ามันมี component น้ำหอมจากกลุ่ม citrus เพิ่มเข้ามานะครับ เช่น linalool หรือว่า limonene นะครับ ซึ่งถ้าคนที่เคยดูวิดีโอก่อนๆของอิงเนี่ยก็จะรู้เลยว่าทำไมอิงถึงไม่ค่อยชอบ component น้ำหอมพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสทำให้เกิดการระคายเคืองบนผิวเราได้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วอย่างหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ ใน ingredient list เนี่ยก็ไม่เห็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ lavender เลยนอกจากกลิ่นหรือว่าน้ำหอม ทั้งที่มันก็ใส่ evening primrose extract กับ apricot extract นะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนผสมที่อิงคิดว่าค่อนข้างดี อิงก็เลยงงนิดนึงว่าทำไมเขาถึงไม่ทำการตลาดโดยใช้ สอง ตัวนี้แทน lavender นะครับ จากประสบการณ์ที่อิงเคยใช้มันมาเนี่ยอิงก็รู้สึกว่าตอนใช้ตอนกลางคืนเนี่ยตอนเช้าตื่นมาแล้วมันรู้สึกหน้ามันแห้งผิดปกติยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสมัยที่ใช้ตัวนี้เนี่ยตอนนั้นอยู่ แอล เอ แล้วอากาศมันค่อนข้างแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวจากกลุ่ม humectant ที่บอกว่าเป็นตัวดึงดูดน้ำในอากาศเข้ามาในผิวเรานะครับ มันกลับกลายเป็นตัวที่ดึงน้ำในผิวเราเข้าไปในอากาศ เพราะว่าอากาศมันแห้งกว่าผิวเรานั่นเอง ซึ่งก็เป็น pro tip อย่างหนึ่งนะครับว่าทำไมเราถึงไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ skincare บางตัวบนเครื่องบิน หรือว่าถ้าเรานั่งเครื่องบินนานๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากมุมมองของส่วนผสม แล้วก็จากประสบการณ์การใช้เองเนี่ยอิงก็คิดว่าตัว Water Sleeping Mask สีฟ้าตัวนี้เนี่ยมันก็โอเคนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบแบบ amazing wow เท่าไหร่ และโดยเฉพาะสำหรับราคานะครับอิงคิดว่ามันอาจจะมีตัวอื่นๆที่น่าประทับใจหรือว่าน่าลองกว่าตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็ขอให้ Water Sleeping Mask สีฟ้าตัวนี้แค่ สามเต็มห้าคะแนนนะครับ แล้วก็ตัว Lavender เนี่ยก็ขอให้แค่ สองเต็มห้าคะแนนครับ และมาสตัวที่ สามที่อิงจะพูดถึงก็คือตัวนี้เลย Cica Sleeping Mask ของ Laneige นะครับ เป็นตัวที่ไม่ใส่น้ำหอมแล้วก็ไม่ใส่น้ำมันหอมละเหยด้วยนะครับ <laughs> ตัวนี้น่าจะเพิ่งออกมาปีที่แล้วเนาะ เป็นตัวที่คิดว่าออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคนผิวแพ้ง่ายนะครับ แล้วก็เทรนด์ในวงการ skincare ต่างๆ ตัวนี้เนี่ยเขาก็เลยไม่มีซิลิโคน แล้วก็ไม่มีน้ำมันหอมระเหยหรือว่าน้ำหอมใดๆนะครับ ถ้าลองดมดูเนี่ยก็จะสังเกตได้เลยมันไม่มีกลิ่นนะครับ อย่างแรกที่ชอบเลยมันมี humectant สองตัว glycerine กับ panthenol ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของ shea butter ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยไม่ให้เซลล์บนผิวถูกทำลายนะครับ และส่วนผสมที่สี่เนี่ยแปลว่าใส่ค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นก็คือ squalane เป็นส่วนผสมโปรดของอิงที่อิงพยายามมองหาใน moisturizer ทุกตัวนะครับที่อิงใช้ squalane เนี่ยเป็นไขมันชนิดหนึ่งที่ผิวบนหน้าเราเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมาก และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ squalane เนี่ยพอเราทาลงไปบนผิวเราเนี่ยมันจะให้ความแบบรู้สึกที่ดีมากๆเลยแบบมันนุ่มลื่น แต่ว่าปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งของส่วนผสมนี้เนี่ยก็คือในวงการ skincare เนี่ยส่วนใหญ่จะหา squalane มาได้จากน้องฉลามนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีหลาย ๆ แบรนด์ดัง ๆ ออกมาหา uh, squalane alternatives นะครับ เช่นแบรนด์ Bioscience นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในแบรนด์โปรดของอิงเลย โดยเขาสามารถหาสารสกัด squalane เนี่ยได้จากพืชนะครับ แต่ว่าอิงก็พยายามหาบนเว็บ Laneige นะครับว่าเขาได้เขียนตรงไหนบ้างหรือเปล่าว่าเขาสกัด squalane มาจากไหน ซึ่งอิงก็ยังหาไม่เจอนะครับ ซึ่งถ้าใครทำงานอยู่ Laneige หรือว่า Amore Pacific แล้วก็มีความรู้ทางด้านนี้ก็สามารถทักมาหาอิงได้นะครับ และส่วนผสมฮีโร่ของตัวนี้เนี่ยก็คือ Cica นะครับ หรือว่าที่บางคนอาจจะรู้จักในชื่อ Gotu Kola Centella Asiatica หรือว่า ด็อกเตอร์ Jart ก็จะเรียกของเขาว่า Tiger Grass นะครับ แต่ว่ามันคือสิ่งเดียวกันทั้งหมดนะครับ แล้วคนที่ชอบใช้ Korean Skincare เนี่ยก็จะรู้เลยว่า Cica มันเป็นแบบส่วนผสมยอดฮิตของปีที่แล้วเลยเนอะแล้วก็ของปีนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีงานวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะเนอะว่า Cica มันช่วยเรื่องลดรอยแดงหรือว่าอาการแพ้การระคายเคืองได้จริงๆนะครับ แล้วถ้าดูส่วนผสมของตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็ใส่ Cica เข้าไปค่อนข้างหลายแบบนะครับ ก็จะมี Asiaticoside Madecassic Acid แล้วก็ Asiatic Asiatic Acid นะครับ แต่ว่าถ้าใส่แค่ Cica ธรรมดาลงไปเนี่ยมันก็basic เกินไปนะครับ ทางบริษัทแม่ของ Laneige นั่นก็คือ Amore Pacific เนี่ยเขาก็เลยคิดค้นส่วนผสม Forest Yeast ขึ้นมา ที่เขาเคลมว่ามีประสิทธิภาพมากกว่า Cica ธรรมดา หนึ่งร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งก็มีความน่าประทับใจอยู่ แต่อิงก็อยากเน้นว่างานวิจัยเนี่ยมันออกมาจากแลบของบริษัทเจ้าของของ Laneige นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่มีงานวิจัยอื่นๆจาก third party ที่มา validate เคลมของเขานะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยอิงก็คิดว่าส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ดูออกเลยนะครับว่าคนที่คิดค้นสูตรเนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับให้ความใส่ใจกับผู้บริโภคที่มีผิวแพ้ง่ายนะครับและอิงก็คิดว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าตัวนี้นะครับสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย แต่ว่าอิงก็ยังไม่คิดว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ให้ความชุ่มชื้นที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ อิงก็เลยขอให้ตัวนี้เนี่ยสี่เต็มห้าคะแนนครับ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากลอง Cica นะครับจากแบรนด์เกาหลีอิงก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งมาแนะนำด้วยนะครับ นั่นก็คือ Some by Me เอ เอช เอ บี เอช เอ พี เอช เอ thirty Day Miracle Cream นะครับ ตัวนี้นะครับเขาใส่ Cica Extract มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบพออิงเห็นอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันคือแบบใช่เลยอ่ะ มันคือสิ่งที่เรามองหาในสกินแคร์แบบนี่แหละคือ ห้า เต็ม ห้า คะแนนนะครับ เพราะว่าในผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยเราจ่ายราคาแพงมากเพื่อที่จะได้ Cica Extract มาอย่างมากก็แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่เห็นตัวนี้นี่ก็ตกใจมากๆเลยว่าแบบนี่แหละมันคือคุณค่าที่ผู้บริโภคคู่ควรในราคาแค่ หกร้อย กว่าบาทนะครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ใหม่ๆไป up level skincare ตัวเองนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าถ้าคุณมีประสบการณ์ดีไม่ดียังไงเกี่ยวกับการใช้ product line Water Sleeping Mask ของ Laneige หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ และถ้าอยากได้วิดีโอรีวิวส่วนผสมของผลิตภัณฑ์หรือว่าแบรนด์ไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เหมือนกันนะครับ และเช่นเคยนะครับอิงจะใส่งานวิจัยทั้งหมดที่อิงอ่านเพื่อที่จะนำความรู้มาให้ทุกคนในวันนี้นะครับลงไปใน description box และขอบคุณมากนะครับที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณวันนี้นะครับ